สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนช่างทุกท่านนะครับ ถึงเวลาที่เพื่อนช่างรอคอยนะครับ สวิตชิ่งเอกซาวสามเฟสนะครับ มาถึงมือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ไม่นึกไม่ฝันนะครับว่า จะมีโอกาสได้ซ่อมนะครับสวิตชิ่งของเอกซาวสามเฟสนะครับ หน้าตานะครับดูหน้าตาก่อน เดี๋ยวให้ดูมุมสูงนะครับ นี่นะครับดูเต็มๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะมีซิงค์อยู่ตรงนี้นะครับ พอดีผมถอดซิงค์ออกนะครับ นี่ หน้าตาแบบนี้นะครับ จะมีแกน ทองแดงนะครับ มีมีมีแกนสวิตชิ่งอยู่ฝั่งละสองแกนนะครับ ถ้าดู แล้วก็สรุปนะครับ มันจะเป็นสวิตชิ่งสองตัวนะครับ มันจะเป็นสวิตชิ่งสองตัว แต่ว่าของชอช้างจะเป็นสามตัวนะครับ แล้วก็บังเอิญนะครับ บังเอิญก็กำลังซ่อมชอช้างอยู่พอดี นะครับ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวจะเอามาวางนะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ หน้าตาว่ามันอะไรยังไงนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็จะ บอกเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ เผื่อใครมีโอกาสได้ซ่อมนะครับ แล้วก็ อย่าดราม่านะครับ อย่าดราม่าเพราะว่าที่ผมจะเอามาวางเทียบกันนะครับ ไม่ได้บอกว่าค่ายไหนดีหรือไม่ดีนะครับ แค่อยากให้เห็นความแตกต่างนะครับ ถ้าจะบอกว่าค่ายนู้นดีค่ายนี้ดีนะครับ เนี่ยมันก็พังมาทั้งทั้งทั้งสองค่ายนั่นแหละนะครับ ทุกอย่าง มันไม่มีหรอกครับที่จะไม่พังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครเป็นสาวกใครเป็น เอฟ ซี ค่ายไหน ก็ดูเอานะครับว่าแนวทางการซ่อมนะครับ มันซ่อม แถวบ้านเราได้ไหมนะครับ หรือจะไปหรือจะต้องส่งหาเขาอย่างเดียวนะครับ ให้ดูเป็นแนวทางในการซ่อมดูเป็นวิทยาทานนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนานะครับ ที่จะเอามาเปรียบเทียบว่าใครดีหรือไม่ดีนะครับ อันนี้บอกชัดเจนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ อาการมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะสรุปให้อีกทีนึงนะครับ ตอนหลัง อาการนะครับสวิตชิ่ง มันมันเป็นสองฝั่งนะครับ เป็นสวิตชิ่งสองฝั่ง ทีนี้ ฝั่งหนึ่งอ่ะมันไม่สตาร์ท นะครับ ฝั่งหนึ่งไม่สตาร์ทก็คือฝั่งนี้นะครับที่เสียอยู่ ผมเอาซิงค์ออกนะครับ เพื่อที่จะให้ดูนะครับ MOSFET MOSFET จะเป็นเบอร์ใหญ่ นะครับ MOSFET เป็นเบอร์ใหญ่แล้วก็ มีสี่ตัวนะครับ มีสี่ตัวเหมือนเหมือนกับชอช้างนะครับ แต่ของเอกซาวจะเป็นเบอร์ใหญ่ นะครับ MOSFET นะครับเผื่อใครอยากรู้ว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับ MOSFET เป็นเบอร์ ไอ เอ็กซ์ เอฟ เค เก้า สี่ เอ็น ห้า ศูนย์ นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้บางที ฟังในคลิปอาจจะไม่ชัดนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้นะครับ ไอ เอ็กซ์ เอฟ เค เก้า สี่ เอ็น ห้า ศูนย์ นะครับ เก้าสิบสี่ แอมป์ห้าร้อยโวลต์นะครับเกือบร้อยแอมป์นะครับเฟสตัวหนึ่งจ่ายพลังงานได้เกือบร้อยแอมป์นะครับ ส่วน เรื่องเอ่อ มันก็จะไปรวมกันที่บอร์ด supply นะครับ อีกบอร์ดหนึ่งนะครับก็จะ output ก็จะไปรวมกันอีกทีหนึ่งนะครับเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับน่าจะเหมือนชอช้างนั่นแหละ นะครับแต่ว่า switching สองตัว นะครับกับ switching สามตัวของชอช้างนะครับ ของชอช้างสามตัวแต่ว่า เอ่อ เป็นเฟสเบอร์เล็กนะครับที่จ่ายกระแสได้ต่ำกว่าเบอร์นี้นะครับแต่ตัวนี้ switching สองตัวแต่ เอาเฟส เบอร์พลังงานที่สูงๆนะครับเอาเบอร์ที่จ่ายพลังงานได้สูงๆมาใส่นะครับ รวมๆแล้วผมว่าน่าจะเท่าๆกันนะครับ น่าจะจ่ายพลังงานได้เท่าๆกันนั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธี นะครับว่ากรณีซ่อมเนี่ยนะครับกรณีที่เราจะซ่อมเนี่ย มันจะต่อไฟยังไงนะครับเขาบอกว่าสามเฟส สามเฟสแท้สามเฟสเทียมอันนั้นผมไม่รู้หรอกว่าไอ้แท้หรือเทียมมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่า เวลาที่เราซ่อมเนี่ย เราถอดออกมาข้างนอกนะครับยังไงก็ต้องถอดออกมาข้างนอกแบบนี้อยู่แล้วนะครับทีนี้ เราจะต่อไฟยังไงนะครับอ่ะให้ดูชัดๆก่อน นะครับนี่ มันก็จะมีจุดให้เราต่ออยู่ สี่จุดนะครับ เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามนะครับก็จะมีฟิวส์นะครับ เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามก็จะมีฟิวส์ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับซึ่งผมก็จะใส่เป็น neutral นี่แหละนะครับ นี่ก็จะเป็น ground นี่แหละนะครับนี่ผมก็จะใส่ neutral นะครับลายนะครับก็จะเป็นลายหนึ่งลายสองลายสาม neutral จะอยู่ขอบนะครับ neutral จะอยู่ขอบสุด อ่ะนะครับ เราก็จ้ำสามเฟส เข้าหากันนะครับ จ้ำสามเฟสเข้าหากันนี่แหละแล้วก็ นี่แหละก็เสียบปลั๊กปกตินี่แหละนะครับที่ที่ผมเอากระดาษสีขาวติดไว้ก็คือ มันจะเป็นลายทั้งสามลายนะครับส่วน neutral ก็เป็นสีดำ นะครับ ก็ไม่รู้หรอกว่า มันจะสลับขั้วได้ไหมนะครับแต่ว่าก็ต้องทำให้มันถูกต้องนะครับ ในการลองในการ test นะครับ switching ไม่สตาร์ทข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูก่อนนะครับ ข้างหนึ่งมันสตาร์ทข้างหนึ่งมันไม่สตาร์ทนะครับ นี่นะครับมันจะมีหลอดไฟสีแดงอยู่ตรงนี้ นะครับทั้งสองข้าง นี่นะครับ เสียบปลั๊กโหลดสองร้อยวัตต์ นะครับแล้วก็เสียบให้ถูกขั้วนะครับลายนิวตันนะครับว่า คือเราไม่กล้าไปสลับอย่าไปสลับเลยนะครับก็ <coughs> ทำตามที่เขาทำนี่แหละนะครับ เสียบปลั๊ก นะครับถ้าเสียบปลั๊กนะครับกรณีที่เสียบปลั๊กแต่ยังไม่เปิดสวิตช์นะครับมันก็จะมีไฟขึ้นที่สวิตช์สามดวงนะครับ มีไฟขึ้นที่สวิตช์สามดวงแล้วก็ จะมีหลอดสีขาวติด ติดก่อนหนึ่งหลอดนะครับจะมีหลอดสีขาวติดก่อนหนึ่งหลอด นะครับ อันนี้คือผมก็จะพูดตามความเข้าใจนะครับก็จะพูดตามความเข้าใจแล้วก็จะพยายามพูดให้ละเอียดเพราะว่า บางทีบางคนมันหลงทางนะครับเสียบปลั๊กแล้วแต่หลอดขาวไม่ติด บางทีนะครับวงจรแถวๆนี้มันอาจจะเสีย นะครับวงจรสวิตชิ่งแถวๆนี้มันอาจจะเสีย ทำให้เปิดไม่ติดก็มีนะครับอาการอย่างนั้นแต่ว่าเครื่องนี้ มันไม่สตาร์ทข้างหนึ่งนะครับวันนี้เห็นอาการแค่นี้ก็เอาอาการนี้ไปก่อนนะครับ เสียบปลั๊กหลอดสามดวงต้องติดนะครับแล้วก็หลอดขาวต้องติดทีนี้ ผมจะเปิดสวิตช์นะครับ อ่ะนะครับนี่ฝั่งนี้ไม่ติดนะครับ ติดฝั่งเดียว ทีนี้ เรา อันนี้ถอดปลั๊กแล้วนะครับ เราจะเริ่มต้นซ่อมยังไงนะครับวิเคราะห์ยังไงว่าเอ่อมัน ก่อนที่มันจะสตาร์ทมันต้องมีอะไรหรือต้อง เปลี่ยนอะไรหรือเราทำอะไรได้นะครับ อ่าเดี๋ยวขอคลายไฟออกก่อนมันจะ มีจะมีไฟค้างนะครับ จะมีไฟค้างที่ที่ C ที่อะไรนะครับเดี๋ยวขอคลายไฟก่อนแล้วเราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับ ไฟออกแล้วนะครับทีนี้ ผมก็จะ คลายไฟที่ C ตัวสีดำด้วยนะครับไฟสามร้อยโวลต์นะครับ มันจะช็อตเรานี่แหละนะครับไม่ใช่อะไรหรอกต้องคลายออกนะครับ กรณีนี้นะครับ กรณีที่ เฟส ไม่ช็อตนะครับกรณีที่เฟสไม่ช็อตเนี่ย นะครับ เรา เราจะทำอะไรต่อนะครับมีอะไรบ้างที่เราทำได้นะครับ ฝั่งที่สตาร์ทไม่ต้องพูดถึงนะครับเรามาลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ ใช้หม้อแปลงนะครับเป็น เป็น oscillator นะครับเป็น โอ เอส ซี นะครับขับ MOSFET ก็เหมือนชอช้างนั่นแหละนะครับ ถ้าใช้ถ้ารุ่นไหนที่ใช้หม้อแปลงเป็นตัวขับเฟสนะครับก็ซ่อมง่ายนะครับซ่อมง่าย มันมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ เฟส หนึ่งแหละเฟสไม่ช็อต ทีนี้ เฟสจะทำงานได้นะครับเฟสจะทำงานได้ก็คือหม้อแปลง oscillator ก็ต้องทำงานนะครับมันถึงจะมีสัญญาณ นะครับ สัญญาณพันนะครับสัญญาณ oscillator มาที่ขา gate นะครับเฟสถึงจะขับหม้อแปลงนะครับ ทีนี้ หม้อแปลงจะทำงานได้มันก็ต้องมีอุปกรณ์ต่อร่วมนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงของเขานะครับของเอกซาวนะครับก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหมมี C มี C ตัวสีเหลืองนะครับแล้วก็มีตัวสีฟ้าเป็น triac นะครับแล้วก็มี Zener เก้าสิบเอ็ดโวลต์ แล้วก็มี R สองร้อย สองร้อยยี่สิบ เค นะครับตัวหนึ่งแล้วก็มีไดโอด ซี หนึ่งสี่แปด ตัวหนึ่งหรือเปล่านี่นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะแค่บอกเฉยๆว่า กรณีอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ สาม สี่ ตัว ห้า ตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับมันจะทำงานร่วมกับหม้อแปลงนะครับนี่ มันมันจะทำงานร่วมกับหม้อแปลงตรงนี้นะครับเพื่อกำเนิดนะครับกำเนิดความถี่ oscillator นะครับ มาขับเฟสนี่แหละเฟสก็จะมาขับหม้อแปลงต่อ นะครับ เฟสไม่เสียทีนี้เราจะทำอะไรผมก็จะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยน C กับ ไอ ใส่ ดี บี สาม ดูก่อนนะครับนี่ตัวสีฟ้านะครับนี่ตัวสีฟ้ากับสีเหลืองนะครับ เป็น C นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น ดี บี สาม เป็น triac นะครับ C ค่าเท่าไหร่ ดูไม่ชัดนะครับ อ่า C เป็นค่า จุดหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโคร หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ หนึ่งศูนย์สี่ ร้อยโวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยน ไตแอกกับ C ดูก่อนนะครับเพราะว่าไตแอกกับ C นะครับ มีผลมากกว่านะครับ มีผลมากกว่าตัวอื่นนะครับ เพราะอย่างอื่นเป็น R เป็นอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ความเข้าใจของผมเองนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูก่อน นะครับ ถ้าเราเปลี่ยน C เปลี่ยนกับไอ C กับไอตัวเนี้ยไม่หายนะครับ มันก็จะเหลือแค่หม้อแปลง นะครับ หม้อแปลงเสียได้ไหมก็ ของ N-Tech ก็เห็นเสียนะครับ ของ เอฟ เอ ก็เห็นเสียเสียอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ากรณีเสียเนี่ย มันมันเป็นกรณี กาวนะครับ คาบกาวอ่ะ มันไปกัดทองแดงนะครับ กัดทองแดงขามันจะขาดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูให้ดูลักษณะนะครับ เนี่ยเวลาที่เวลาที่เขา เอาหม้อแปลงติดตั้งลงไปนะครับ ทีนี้บางบางบางเจ้าบางบริษัทบางอะไรนะครับเขาเขาจะยิงกาวลงไปด้วยนะครับเขาจะยิงกาวลงไปด้วยทีนี้ กาวอ่ะนะครับ เนี่ย มันชอบมากัดขั้วตรงเนี้ย นะครับ อันนี้คือ แรกๆไม่เป็นไร แต่เครื่องหลายปีนะครับ แต่เครื่องหลายปีอ่ะ กาวมันจะมากัดลวด จะกัดลวดขาด นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเครื่องอายุเยอะๆนะครับ ให้แกะดูไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสองตัวนี้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแล้ว ก็จะตัดมาอีกทีนึงนะครับ อ่ะนะครับ หลังจากที่ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่ตัวเก่า นี่ เปลี่ยนจริงนะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทีนี้ ก็มาลุ้นกันนะครับว่า จะปิดงานได้ไหมนะครับ จะเป็นที่สองตัวนี้จริงๆหรือเปล่านะครับ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กอ่าโอเคนะครับ ไฟสีขาวติด นะครับ ไฟสีขาวติด ตัวนี้ก็ติดนะครับ เดี๋ยวจะเปิดสวิตช์ ชึบ อ่า อ่าติดช้านิดนึงนะครับ เพราะผม อ่ะติดแล้วนะครับ มันจะติดช้านิดนึงเพราะว่ามันติดโหลดนะครับ มันติดโหลดสองร้อยวัตต์เมื่อกี้นี้นะครับ อ่ะเห็นไหม นะครับ อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นนะครับ หรือว่าฟุก นะครับ มันง่ายหรือว่าผมฟุกนะครับ นี่ ติดสองข้างเรียบร้อยนะครับ ติดสองข้างเรียบร้อยนะครับเราก็แล้วมันก็จะมีที่ให้สังเกตอีกที่หนึ่งนะครับ อ่าถ้า ถ้า soft start ติด เห็นไหมนะครับ มันก็จะมีหลอดอยู่ที่รีเลย์ soft start ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็จะมีหลอด output สองข้างนะครับ มีแค่นี้นะครับ ซ่อมเหมือนกันกับชอช้างนะครับมีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ บางคนก็ เข้าใจว่ามันจะยากนะครับเข้าใจว่าสามเฟสเราจะลองยังไงนะครับผมก็ลองให้เห็นเห็นนะครับ ผมก็เสียบปลั๊กบ้านเรานี่แหละนะครับก็จ้ำสามเฟสก็หากันก็เหมือนชอช้างนะครับ ปิดงานนะครับ ปิดงานถอดปลั๊กก่อนนะครับเดี๋ยวคลายไฟออกก่อนเพราะว่า อ่ะนะครับคลายไฟออกนะครับเดี๋ยวลองอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อ เป็นความมั่นใจนะครับว่า มันเสียจริงนะครับมันเสียจริงนะครับจากอาการที่มาจากฝั่งหนึ่ง เอ่อไม่ติด นะครับฝั่งฝั่งนี้ไม่ติดเมื่อก่อนนะครับที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ เสียจริงนะครับ มัน มันไม่มีอะไรหรอกนะครับในวงจรสวิตชิ่งที่มันเป็นหม้อแปลงขับ มอสเฟตเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละนะครับถ้าเฟสไม่ช็อต ก็ต้องลองโละอุปกรณ์พวกนี้ดูนะครับถ้าโละอุปกรณ์แล้วยังไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นหม้อแปลงนั่นแหละนะครับมีอยู่แค่นั้นนะครับกรณีที่มันเฟสไม่ช็อตก็ลองให้โละอุปกรณ์นี้ดูนะครับถ้าใคร มีโอกาสได้ซ่อมนะครับ อ่ะลองดูอีกสักรอบหนึ่งว่ามันจะสตาร์ทเร็วสตาร์ทช้าไหมเดี๋ยวจะลองโหลด สี่ร้อยวัตต์นะครับทีนี้ผมจะลองโหลดสี่ร้อยวัตต์นะครับอ่ะ อยู่ในโต๊ะผมนะครับมันก็จะมี หลอดไฟสองร้อยวัตต์สองหลอดนะครับถ้าผลักสวิตช์มาด้านล่างนะครับเนี่ย มันก็จะเป็นสองร้อยวัตต์นะครับ ถ้ากดสวิตช์มาตรงนี้มันจะเป็นหลอดสี่ร้อยวัตต์นะครับทีนี้เอ่อ ก็จะลองโหลดสี่ร้อยวัตต์นะครับมันจะสตาร์ทเร็วขึ้นไหมนะครับ โหลดสี่ร้อยวัตต์หนึ่ง สอง สามเปิด อ่า สตาร์ทเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเสียบตรงนี่คือติดเลยนะครับ ถ้าเสียบตรงก็คือติดเลย นะครับสรุปก็คือปิดงานนะครับ <coughs> ปิดงาน สวิตชิ่ง เอกซาวสามเฟสนะครับเดี๋ยวผมจะเอาชอช้างนะครับมาวางเทียบนะครับแล้วก็จะสรุปข้อมูลนะครับที่ผมเคยซ่อมอาการต่างๆของชอช้างมานะครับก็จะสรุปข้อมูลนะครับแล้วก็ เอาไว้เป็นแนวทางของ นายช่างท่านอื่นๆนะครับเผื่อใครมีโอกาสได้ซ่อมนะครับ เผื่อไว้เป็นข้อมูลไว้เป็นแนวทางเพื่อไปต่อยอดนะครับ ไม่ได้มีเจตนานะครับจะมาวางเทียบกันเพื่อ ที่จะบอกว่าใครดีไม่ดีนะครับอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ เผื่อใครใช้อยู่แล้วมันพังนะครับมันไม่มีที่ซ่อมหรือเวลาที่เราจะส่งไปหา ต้นสังกัดเขาบางทีอาจจะรอนานนะครับ ถ้ามีช่างแถวบ้านที่เขาพอจะซ่อมได้ ก็เอาลองไปเขาซ่อมดูนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับคนที่เขาซื้อมานะครับถ้าเครื่องมีประกัน ยังไงเขาก็ต้อง ไปที่ต้นสังกัดก่อนนะครับแต่ถ้าเครื่องหมดประกันนะครับบางทีเอ่อ ถ้าถ้าไปถึงแล้วเขาเปลี่ยนในเครื่องให้เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยนะโอเคนะครับอย่างนั้นก็ไปที่นู่นดีกว่าอาจจะเร็วกว่านะครับแต่เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนั้นผมไม่รู้นะครับว่าจะต้องเสียตังค์หรืออะไรไหมนะครับอันนั้นก็ท่านก็เป็นปัญหาของท่านแล้วแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะเอามาวางเทียบกันให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมสูงนะครับ ให้ดูมุมสูง อ่ะนะครับ สรุปข้อมูลนะครับ สวิตชิ่ง เอกซาว สามเฟสนะครับก็เป็น switching สองตัวนะครับสองฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับไฟเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็จะมาผ่านไดโอดตรงนี้ นะครับก็ผ่านมา ประจุที่ สามร้อยโวลต์ตรงนี้นะครับก็จะมาทำการ switching ที่สองฝั่งนะครับสองฝั่งประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าชอช้างนะครับจะเป็น switching สามตัวนะครับ switching สามตัว ตัวขอบเห็นไหมมันจะชอบเสียตัวตรงกลางนะครับมันจะชอบเสียตัวตรงกลางเพราะว่า เท่าที่ผมเคยซ่อมมาบ่อยๆเก็บข้อมูลมานะครับ เครื่องนี้ก็จะได้ติดพัดลมนะครับก็จะได้ติดพัดลมระบายให้เหมือนกับเครื่องที่ผมลงคลิปไปล่าสุดนะครับ ก็ต้องติดพัดลมนะครับมันจะชอบเสียตรงกลางเพราะว่าตรงกลางนะครับ แทบจะไม่โดนพัดลมนะครับโดนแต่โดนน้อยกว่าเพื่อนนั่นแหละนะครับอาจจะระบายไม่ทัน เวลาที่ใช้งานหนักนะครับ เห็นไหม <coughs> ชอช้างก็จะเอา ไฟสามเส้นนะครับมาเข้าตรงนี้เห็นไหม line neutral ก็จะมาใช้กับ switching ตัวนี้นะครับนี่ตัวตรงกลางนะครับก็ line neutral เข้ามาใช้ตัวนี้นะครับตัวสุดท้ายก็เหมือนกันนะครับแต่ เอกซาวนะครับก็จะเอา เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามมารวมกันตรงนี้นะครับแต่ว่าชอช้างจะอยู่ด้านข้างเห็นไหม ก็จ้ำเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องจ้ำเหมือนกันตัวนี้นะครับก็ต้องจ้ำเหมือนกันนะครับ คร่าวๆก็ข้อมูลประมาณนี้นะครับ ถ้าใคร มีโอกาสนะครับได้ซ่อมนะครับวันนี้โชคดีนะครับที่ มีให้เห็นสองค่ายพร้อมกันนะครับอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับเป็นอะไรที่โชคดีมากนะครับ เหมือนนัดกันมานะครับนี่ ให้เห็นความแตกต่างนะครับระหว่าง สองค่ายยักษ์ใหญ่นะครับของเมืองชัยภูมินะครับอันนี้เห็นไหมชอช้างนะครับก็จะมีหม้อแปลงเหมือนกันนะครับก็จะมีอุปกรณ์เหมือนกันนี่เห็นไหม อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับนี่ แค่นี้แหละนะครับถ้าเฟสไม่ช็อต ก็ต้องมาเช็คอุปกรณ์พวกนี้ นะครับเช็คอุปกรณ์พวกนี้เสร็จ ก็ลองเปลี่ยนดูนะครับมันวัดไม่ได้นะครับบางตัวมันวัดไม่รู้เรื่องนะครับก็ต้องเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนอุปกรณ์พวกนี้แล้วไม่หายนะครับเนี่ยก็ต้องก็ต้องเป็นหม้อแปลงแล้วแหละนะครับถ้าเป็นหม้อแปลงก็คง จะต้อง สั่งซื้อจากต้นสังกัดหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าเพื่อนแกจะขายให้ไหมนะครับหม้อแปลงตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับทบทวนข้อมูลเมื่อกี้นี้แหละนะครับนี่เหมือนกันนะครับก็มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆพวกนี้ แล้วก็หม้อแปลงนะครับ สรุปนะครับสวิตชิ่งเอกซาวสวิตชิ่งชอช้างนะครับซ่อมเหมือนกันนะครับซ่อมเหมือนกันนะครับซ่อมที่ไหนก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าท่านมั่นใจ นะครับถ้าไม่มั่นใจก็ไปที่ต้นสังกัดนะครับถ้าเครื่องมีประกันนะครับท่านอาจจะได้ซ่อมฟรีนะครับการซ่อมฟรีก็อาจจะท่านก็จะเสียแค่ค่าเดินทางนะครับค่าใช้จ่ายค่าส่ง แต่ว่า ถ้าหมดประกันแล้วนะครับ ก็ซ่อมที่ไหนก็ได้นะครับก็คงจะต้องเสียตังค์เหมือนเดิมนะครับเสียตังค์เหมือนกันนั่นแหละแต่ นะครับ ถ้า ปัญหาคือในช่างในพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้นๆนะครับ อาจจะไม่มีความชำนาญหรือคือ คือถ้าจะบอกว่าเรื่องอะไหล่ไม่ใช่หรอกนะครับเพราะว่าอะไหล่มันมีขาย ทั่วไปนะครับแต่เราต้องเลือกนะครับคัดเกรดให้ดี นะครับคลิปที่ผมทำนะครับ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนช่างหลายๆท่านนะครับบางคนก็ อยู่พื้นที่ห่างไกลนะครับพอมีเครื่องเข้ามานะครับก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็กลายเป็นว่า ก็ต้องคืนเครื่องเข้าไปนะครับแต่บางอย่างนะครับถ้าไม่มั่นใจก็อย่าทำนะครับอันนี้เครื่องนี้ฟุกมากนะครับ เปลี่ยนอะไรแค่ ห้าบาทสิบบาทนะครับเปลี่ยนอะไรแค่ประมาณสิบบาทนะครับ ทำให้สวิตชิ่งกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ จะมีขดย่อยอยู่สองขดนะครับ สงสัยมันน่าจะเป็นอาการอะไรอาการหนึ่งนี่แหละนะครับเพราะว่า สวิตชิ่งฝั่งนี้ไม่สตาร์ทใช่ไหมมันก็จะไม่มีไฟออกมานะครับไม่มีไฟเลี้ยงไฟเลี้ยงตัวนี้อาจจะไปเลี้ยง วงจรป้องกันลำโพงก็ได้นะครับเนี่ยสองเส้นเนี้ย ก็เลยก็เลยทำให้เครื่องทำงานไม่ได้นะครับ อ่ะนะครับถ้า สงสัยอะไรนะครับก็ค่อยไลน์มาถามผมนะครับก็ค่อยทักมาถามกันพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับไม่ละเอียดอะไรยังไงนะครับก็ไปดูคลิปชอช้างก็ได้เพราะว่าก็ซ่อมเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์มีอยู่แค่นี้นะครับเป็นไปไม่ได้ที่มันจะทำไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ที่จะซ่อมไม่ได้นะครับ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าเอกซาวนะครับใช้เฟสเบอร์ใหญ่ กระแสสูงมากนะครับ แล้วก็ผมเช็คราคาดูแล้วนะครับ เฟสตัวนี้ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท นะครับประมาณสองร้อยห้าสิบบาท ถ้าสมมุติว่าเฟสเสียทั้งสี่ตัวนะครับค่าอะไรก็มีพันนะครับต้องมีพันแล้วแหละนะครับ อ่ะว่ากันไปนะครับก็ต้องจ่ายตามสัดส่วนนั่นแหละนะครับท่านมีตังซื้อเครื่องมาใช้ได้ท่านก็ต้องมีตังซ่อมนะครับก็คิดอย่างนั้น ไม่ต้องไปสนใจนะครับก็อย่าดราม่านะครับที่บอกไปต้นคลิปอย่าดราม่านะครับไม่ได้ได้ไม่ได้ มาเปรียบเทียบ ความเด่นความดีแต่อย่างใดนะครับ แค่เอาข้อมูลมาไว้เผื่อสำหรับนายช่างท่านอื่นๆนะครับ สุดท้ายแล้วพังก็ต้องซ่อมเหมือนกันนะครับทั้งสองค่ายนั่นแหละนะครับทุกอย่างไม่มีหรอกครับว่าจะทน ว่าจะทนทานตลอดไปนะครับทุกอย่างก็ อยู่ที่การใช้งานหมดนั่นแหละนะครับบางทีการใช้งานหนักแล้วก็การใช้งานบนรถแห่เนี่ยมันมันมันใช้งานหนักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ บางทีเครื่องปั่นไฟสะดุด นะครับเครื่องปั่นไฟสะดุดเครื่องปั่นไฟวูบมันทำให้ ไฟไม่นิ่งนะครับมันทำให้ไฟไม่นิ่งเนี่ยมันก็เกิดปัญหาอย่างนี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว พังก็ต้องซ่อม จบนะครับแค่นั้นแหละนะครับอ่ะคลิปนี้ก็คงตัดคลิปจบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่า จะถูกใจนะครับจะถูกใจ เอฟ ซี นะครับเผื่อบางคนที่ ไม่เคยเห็น สวิตชิ่ง เอกซาวนะครับพ่อชอช้างผมลงบ่อยแล้วนะครับ ก็ได้เห็นกับตาแล้วนะครับวันนี้คือลูกค้าส่งมาเฉพาะแบบนี้นะครับ ไม่ได้ส่งเครื่องมานะครับลืมบอกไป นะครับผมลืมบอกไป ลูกค้าไม่ได้ส่งเครื่องมานะครับส่งมาแค่สวิตชิ่งนะครับเพราะรู้ว่า สวิตชิ่งอ่ะมันไม่ติดแหละข้างหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ ฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะครับ รอชมคลิปต่อไปนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่ะนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ